สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับฝนค่ะในช่องสวนอุ่นดินนะคะ และคลิปนี้นะคะ ฝนนะคะก็จะมาแยกต้นบอนเลมอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้นนี้มีกระแสมากเลยนะคะ เป็นกระแสเลย ราคานะคะกำลังพุ่งค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่บ้านเลี้ยงต้นบอนเลมอนแบบนี้นะคะ ก็มาดูวิธีการแยกต้นของเขานะคะ เพื่อที่จะเตรียมจัดจำหน่ายค่ะ และเดี๋ยวฝนนะคะก็จะพาเพื่อนๆไปใส่ปุ๋ยบำรุงต้นแม่เขานะคะ ว่าฝนใช้ปุ๋ยสูตรไหนในการบำรุงต้นบอนนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำให้เพื่อนนะคะ ได้เอาไปลองใช้กันค่ะ เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งหน่อแตกใบได้ดีมากๆเลยละค่ะ นี่นะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ เอ่อต้นบอนเลมอนก่อนเนาะว่าส่วนไหนเขามีเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วเราสามารถแยกตรงส่วนไหนได้นะ ก็คืออย่างส่วนตรงช่วงนี้นะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไหลนะคะ ไหลแบบนี้จะยาวออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ระหว่างไหลเนี่ยเขาก็จะมีตาเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นตุ่มตาค่ะ และส่วนนี้นะคะนี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าปลายไหลนะคะ ต้นที่เกิดจากปลายไหลนะคะ จะเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็แข็งแรงกว่าต้นที่เกิดจากข้อนะคะ อย่างต้นที่เกิดจากข้ออ่ะเดี๋ยวฝนเปิดให้ดู มีไหม อ่ะเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะที่มีรากออกมาตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นข้อ เราสามารถตัดข้อตรงนี้นะคะ ไปปักชำเพื่อให้เขาเกิดเป็นต้นได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ตัดออกนะคะ เพื่อนๆก็ตัดตรงปลายไหลตรงเนี้ยไปเลี้ยงนะ ไปปลูกก่อน แล้วก็ อันนี้นะคะก็ทิ้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเขานะคะ ก็จะเจริญเติบโตออกมาเป็นต้นอีกทีนึงนะ นี่นะคะก็คือไหลของบอนเลมอนนะคะ นี่ฝนจะถมเอาไว้ก่อน และส่วนตรงต้นนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วนะคะ แบบนี้เราสามารถ ย้ายออกหรือว่าดึงออกถอนออกหรือจะตัดก็ได้นะคะ เพื่อนำลงไป แยกใส่กระถางใหม่ค่ะ อย่างนี้นะคะก็ เวลาที่เรานะคะจะถอนออกนะคะ เราดูก่อนเลยว่า เขามาเป็น เง่าเป็นรากอะไรแบบไหนนะคะ เราต้องสังเกตดูดีๆอ่ะได้แล้วฝนเห็นแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมาเป็นไหลสั้นๆนะคะ เป็นข้อสั้นๆแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นนะคะนี่เขามีรากแบบนี้ เราก็ตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดแค่นี้เลย พอตัดเสร็จแล้ว เราก็ค่อยๆดึงเขานะคะขึ้นมา จะขาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบอนตระกูลของโคโลคาเซียหรือว่าบอนเลมอนเนี่ยเขา เกิดง่ายโตง่ายนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะหนึ่งไหลหนึ่งต้นอ่าได้แล้วนะคะหนึ่งต้น แบบนี้นะคะก็สามารถนำไปจำหน่ายแล้วได้แล้วนะคะ อ่า ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าช่วงนาทีทองนะคะ <laughs> คือบอนเลมอนนะคะ กำลังมีราคาฉะนั้นเราก็ แยกเขานะออกมาปลูก ไว้ พื้นที่ข้างนอกนะคะ เพื่อเตรียมขายได้ค่ะ ถ้าทิ้งไว้กับต้นแม่นะคะ แล้วตัดสดนะคะ บางทีเนี่ยตอนที่ตัดนะ เขาอาจจะ เกิดอาการชะงักนะคะ ใบเหี่ยวใบเฉา แต่ถามว่าเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัดใบจริงๆตัดใบส่งอะดีกว่า แต่ว่าเนาะลูกค้าเขาก็จะอยากได้นะคะ ต้นที่ เห็นใบเห็นอะไรสมบูรณ์นะคะ ฉะนั้นฝนก็จะ ต้องมาตัดเอาไว้ก่อนเลยนะคะ แบบนี้ อ่า แบบเนี้ยมองไม่เห็น เพราะว่าน่าจะเป็นแบบเงาสั้นๆนะคะ ที่เขาแตกออกมาจาก แม่เขานะคะ ต้นแม่คือต้นนี้ค่ะ ต้นแรกที่ฝนมี ทีนี้ อ่า อันเนี้ยฝนก็ตัดแบ่งขายไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยอยากจะเหลือต้นเลยค่ะ อ่า พอเราตัดแบบนี้ นะคะ อ่า ค่อยๆตัดนะคะ ตัดติดรากมาบ้างไม่ติดมาบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ติดดีกว่านะคะ เขาก็จะได้แข็งแรงกว่าค่ะ โอ้โอ เขามี ไหลนี้มานะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็จะทิ้งปลายไหลไว้ค่ะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ และต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เขาจะมี หน่อนะคะ มีปลายไหลนี่ เตรียมแล้ว ถ้าเอาต้นนี้ไปนะคะ สามารถตั้งแม่ได้เลย ต้นนี้นะคะ เป็น เป็นแม่ได้เลยนะคะ อ่า และจริงๆเนี่ย ไอ้เจ้าสองไหลนี้นะคะ ก็มาจากต้นนี้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ รากเยอะมาก แล้วก็มีไหลนะคะ ที่พร้อมจะเกิดเป็นต้นใหม่อีกนะคะ อ่า แต่ว่าอันนี้นะคะ ฝนก็จะไม่ได้เอาไปด้วยเนาะ ก็จะไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฝนนะคะจะอ่าเด็ดออกได้เลย อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาด สี่ใบนะคะ สามใบหนึ่งหลอด ไซส์แบบนี้นะคะ ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ได้เลยนะคะ พร้อมจะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ ฝนนะคะ ก็จะแยกเอาไปปลูกใส่อีกกระถางหนึ่งไว้นะคะ อ่า ได้อีกหนึ่งแล้ว อ่า ทีเนี้ยพอเมื่อกี้นะคะ ที่ฝนนะ ตัดต้นเข้าไปนะคะ แยกต้นไปหนึ่งต้น ต้นใหญ่นะคะ ก็ทำให้ไหลตรงส่วนนี้นะคะ หลุดออกมาด้วย เพราะว่าเนี่ยเป็นไหลที่เกิดจากต้นนั้นนะ ทีนี้ เราก็ต้องนำปลายไหลนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์ค่ะ นี่นะคะ ฝนก็จะตัดตรงช่วงนี้เลย นี่ค่ะ เราก็สามารถนำช่วงปลายไหลตรงนี้นะคะ ไปปลูกนะคะ ได้ ตรงนี้นะคะก็ปลูกขยายขายได้ค่ะ นี่ เวลาจะตัดนะคะก็ตัดลงไปได้เลยค่ะ เพราะยังไงนะคะก็ ยังไงเขาก็จะมีรากของเขาอยู่แล้วแหละ อ่า แล้วก็ตัดปุ๊บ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  เวลาที่เราตัดนะคะ เรานำมีดมาตัดเนี่ยก็ควรจะเป็นมีดที่มีปลายแหลมนะคะ จะได้ซอกซอนลงไปได้ได้ดีค่ะ อ่า นี่นะคะ ตัดขาดจากต้นแม่แล้วเราก็ดึงได้เลย นี่เขามีไหลมาด้วยนะคะ ดีใจด้วยไหมคะทุกคน รากก็มี อืม ไหลขาดค่ะ อ่ะไม่เป็นไร นี่นะคะ เพราะไหลเขามีราก เอ้ยมีรากแล้ว เดี๋ยวเราปักปักไว้อย่างนี้แหละ วัสดุปลูกนะคะ ที่ฝนจะใช้ก็จะเป็นดินหมักใบก้ามปูหรือว่าดินถุงธรรมดาทั่วๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำนะคะ ให้เขาเป็นโคลนๆแบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ฝนก็เอาดินนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ ทำให้เป็นโคลนเรียบร้อยแล้ว แล้วฝนนะคะ ก็จะใช้แก้วนะคะ แก้วพลาสติกทั่วไปเลยที่เรามี อ่า เรา ใช้แก้ว reuse ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทำให้เขาตั้งต้นแล้วก็ฟื้นตัวเท่านั้นนะคะ เวลาที่จะขายให้กับลูกค้าเนี่ยฝนจะไม่ได้ส่งไปทั้งแก้วอย่างนี้เนาะ ฝนก็จะใช้วิธีการ ถอนต้นออกมานะคะ แล้วก็หุ้มตุ้ม ห่อรากค่ะ แล้วก็ส่งค่ะ ฉะนั้นฝนก็จะใช้แก้วอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นแก้วที่แบบนำกลับมาใช้ซ้ำอะค่ะ แล้วก็ ปักต้นเขาลงไปเลยนะคะ ในวัสดุปลูก อ่า นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการชำนะ สำหรับการชำเขาหรือว่า เอ่อ เอาเขาลงมาปลูกใหม่นะคะ เพื่อให้เขาฟื้นตัว ก่อนที่เราจะนำส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่ นี่ก็ใส่ต้น อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์เลยนะคะ โอ้ รากยาวอย่างนี้ ต้องเอาใส่แค่นี้ก่อน <laughs> นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ แก้วนี่ก็ อ่า ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า อยู่ๆนะคะ บอนเลมอนก็มาเป็นกระแสนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีบอนเลมอนที่ปลูกไว้เลี้ยงไว้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถแยกขยายออกมาขายได้นะคะ แบบนี้ อ่า นี่นะคะก็อีกหนึ่งต้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูกบอนเลมอนนะคะ แล้วเดี๋ยวฝนนะคะก็จะพาเพื่อนๆไปใส่ปุ๋ยบำรุงต้นแม่เขานะคะ ว่าฝนใช้ปุ๋ยสูตรไหนในการบำรุงต้นบอนนะคะ หรือว่า ต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลบอนทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ที่บ้านของฝนฝนใช้เป็นปุ๋ยสูตรไหน เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำให้เพื่อนนะคะ ได้เอาไปลองใช้กันค่ะ เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งหน่อแตกใบได้ดีมากๆเลยละค่ะ อ่า และนี่นะคะก็เป็นปุ๋ยนะคะ มือฝนเลอะนิดนึงนะคะ ก็ ตรงเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นปุ๋ยนะคะ ที่ฝนเอาไว้ใส่ บำรุงให้กับต้นบอนเลมอนนะคะ หรือว่าพวกตระกูลบอนทั้งหลายนะคะ ฝนจะใช้เป็นปุ๋ยตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นปุ๋ยช่องามนะคะ สูตรสีเขียวนะคะ จะเป็นตัวที่ เพิ่มใบเพิ่มต้น แตกหน่อ แล้วก็ทำให้ใบดกค่ะ อย่างกระถางไซส์อย่างนี้นะคะ ไซส์ประมาณเนี้ยฝนก็ใส่ประมาณสามเม็ดนะคะ จะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะคะ กดลงไปตรงขอบช่วงขอบขอบกระถางนะ แล้วก็กดลงไปแบบให้ลึกๆเลยให้สุดนิ้วเราเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปสักสามเม็ดก็พอค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่ฝนใช้บำรุง ต้นบอนนะคะ ทั้งหลายแหล่ อันนี้คือเป็นปุ๋ยตัวหลักๆเลยค่ะ ที่ฝนใส่ให้กับเขานะคะ ก็นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ลงไปประมาณนี้สามเม็ดอ่า อีกอันนึงไว้ทางนี้ก็ได้ นี่นะคะ กดลงไปให้ลึกเลยนะคะ ให้ลึกๆเลย แล้วก็อันนี้ปิดไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการใส่ปุ๋ยให้กับต้นบอนนะคะ และก็สูตรปุ๋ยที่ฝนมาบอกให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าฝนใช้ปุ๋ยสูตรนี้ทำให้ไหลของเขานะคะ แตกดีมากๆเลยละค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะฝนก็แยกไปขายนะคะ หลายรอบมากๆแล้วนะคะ ก็เอาไปขายทีละนิดทีละหน่อยแบบนี้ละค่ะ ในกระถางเล็กๆแค่นี้นะคะ ฝนก็แยกได้หลายครั้งแล้วนะคะ จากการปลูกแล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยบัวนะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแยกต้นนะคะ พร้อมทั้งสูตรปุ๋ยนะคะ ที่ฝนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดิน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ